รายเลย คือเขาบอกว่าทุกคนอ่ะเหมือนที่คุณเขมมาสอนเล่าไปเมื่อกี้เนี้ยเขาอยู่รอแบบสิ้นหวังแล้วอะค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากการแถลงของสบคนะคะเชื่อว่าหลายคนเห็นตัวเลขในวันนี้แล้วตกใจเรารู้กันอยู่แล้วแหละสบคบอกตั้งแต่สัปดาห์ก่อนว่ามันจะมาถึงจุดนี้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยเป็นหลักหมื่น
คือวันนี้มัน นิวไฮทั้งผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเลยอะค่ะ
หลักหมื่นจริงๆนะคะผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย 10,082 รายนะคะ ติดเชื้อทั่วประเทศ 9,955 จากเรือนจำ 127 มีผู้ติดเชื้อสะสม 391,989 ราย ผู้เสียชีวิตก็โอ้โหค่อนข้างสูงนะคะ141 ศพนะคะตัวเลขวันนี้ผู้เสียชีวิตสะสม 3,240 ศพค่ะผู้ป่วยที่หายแล้วกลับบ้านได้เนี่ย 6,327 รายนะคะทีนี้ค่ะมาย้อนดูสถิติของการติดเชื้อโควิด -19 7 วันที่ผ่านมาเราทำเป็นกราฟให้ดูแบบนี้นะคะเราจะเห็นว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยค่ะ มี 9,000 กว่า 8,000 กว่าอยู่ 2 วัน